ไม่มีใครมององค์รวมเลยว่ามันจะกระทบ
อืม
เออ
ครับ
แบบที่เราคุยเนี่ยครับว่ามันจะมี
เออ
side effect เต็มไปหมดเลยนะครับ consequence ที่มันจะเกิดจากไอ้เรื่องนี้เรื่องเดียวครับผม
ครับ
ครับ
เชื่อว่าคนถ้าเป็นระดับทำงานถ้าเขาอยู่แฟลตระนาบเดียวกันเนี่ยไม่มีใครสนใจครับก็
อืม
อ่า
สนใจแค่นี้ครับครับก็สนใจแค่ว่าขณะนี้มันออกไปจาก
อ่าฮะ
ท้องที่แล้วจบ <laughs> แค่นี้
เออ
อืม
ที่เหลือเป็นของไอ้ระยอง <laughs> ไปจัดการเอาเองระยอง
เออ
เหมือนพยายามจะเขี่ยออกนอกเส้นอะ
ครับ
ครับ
เออ
เออเหมือน
อย่างล่าสุดที่ได้ยินมาเนี่ยก็คือว่าจะเอาไอ้ตัว เหล็กที่หลอมแล้วแล้วมีปัญหาเนี่ยไปเก็บไว้ที่นครนายกครับ
เอา
ครับโอ้โหเอา
ไปเก็บที่
เอา
เข้าไปใหญ่อ๋อเออเออเออครับ
นครนายกเป็นศูนย์อะไรของเขาอะครับนะครับ
ของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติฮะอันนั้นเป็น
ใช่ใช่ ใช่ครับ
กองบัญชาการใหญ่
ก็ตอนนี้ก็มีประชาชนนครนายกก็ดีปทุมธานีก็ดีก็ไปยื่นหนังสือประท้วงเรียบร้อยแล้วครับครับว่าห้ามเอาเข้าเขตเขาไม่ต้องการเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ เออ เออใช่
มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันกระเพื่อมหมดอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับแล้วคนเขากลัวนี่ครับเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรยังไงนะครับเขารู้
เส้น
อืม
เขาเห็นคุณ handle ปัญหาอย่างนี้คุณก็เขาก็ไม่มีใครสนใจแล้วแหละนะครับคือทั้งที่ไอ้เรื่องกัมมันตรังสีเนี่ยสารธาตุที่มันเป็นสารกัมมันตรังสีเนี่ยมันจัดเก็บไม่ยากนะครับครับจัดเก็บในภาชนะที่มันออกแบบมาให้เก็บก็จบครับมันก็ไม่รั่วไหลแล้วนะครับเพราะว่าสารไอ้
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม อืม
radioactive เนี่ยที่มันเป็นแบบ electromagnetic เนี่ยหรือแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย
อืม
เวลาที่มันผ่านของแข็งบางสิ่งบางอย่างมันก็ผ่านไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นไอ้เอ็กซเรย์เห็นไหมครับมันผ่านกระดูกไม่ได้เห็นไหมครับแต่เพราะนั้นเวลาไปผ่านกับฟิล์มปุ๊บไอ้ตรงผ่านได้เนื้อเราเนี่ยมันผ่านได้ไอ้ตรงกระดูกผ่านไม่ได้มันก็เลยเห็นว่าไอ้ภาพกระดูกเราเนี่ยมันไปอยู่ในฟิล์มเอ็กซเรย์ครับแค่นี้
อืม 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 อืม
คือถ้ามันมีการจัดเก็บอยู่ใน
อืม
วัตถุที่มันสามารถจะกักเก็บไอ้เจ้านี่ได้นะใส่กล่องซีลอย่างดีอะไรอย่างดีนะแค่นี้ก็จบแล้วครับ
อืม อืม
ไม่มีใครมาอธิบายให้ฟังวิธีการจัดเก็บยังไงนะคนก็ไปนึกแต่เขาต้องยอมรับว่าคนก็ไม่ถึงไอ้โรงงานฟุกุชิมะนะครับที่มันเป็นยูเรเนียม
ครับ ใช่
<laughs> อันนั้นมันยูเรเนียม
ใช่ใช่ อือฮะอือฮะ
<laughs> อันนั้นมันระเบิดอันนั้นมันเขาเรียกว่า
มันห้ามความคิดไม่ได้
ทำปฏิกิริยา
ใช่ไหม
อืม
ครับ
ห้ามไม่ได้
ไอ้นั่นเนี่ยนะใช่ครับไอ้นั่นเนี่ยเวลาทำปฏิกิริยาแล้วหยุดไม่ได้ด้วยนะครับต้องค่อยๆให้มันจบเองไม่สามารถทำอะไรได้เลยมันก็เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่อะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วก็ความร้อนสูงมากนะครับแต่ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่เป็นปฏิกิริยามันคือ
อืม อืม อ๋อ ครับ
electromagnetic คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าธรรมดาแต่ว่าไม่ใช่ไม่อันตรายนะครับอันตรายเพราะว่ามันมีผลต่อสุขภาพมันมีผลต่อผิวหนังมันมีผลต่ออะไรของเราทุกอย่างเลยและมัน
อืม ครับ อืม
contaminate มันเปื้อนรังสีเนี่ยมันสามารถเปื้อนไปที่
อืม
ธรรมชาติได้นะครับติดอยู่ที่ดินติดอยู่ที่ต้นไม้ติดอยู่ที่อะไรต่างๆเนี่ยมัน contaminate มันปนเปื้อนได้แบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเก็บไอ้พวกที่สงสัยมาเก็บอยู่ในที่กักเก็บอย่างดีทำอะไรซีลไว้อย่างดีไม่ให้มันกระจายรังสีออกมาเนี่ยนะครับอันนี้ก็จบแล้วเพราะมันไม่ได้ทำปฏิกิริยาแบบเดียวกับยูเรเนียมแบบอะไรต่างๆครับ
ครับ อืม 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 อ่าใช่
ครับ
คือวันนี้นะถ้าวันนี้เนี่ยการค้นหาความจริงการที่อยากจะแสวงหาข้อเท็จจริงเนี่ยมันคงยังทำหน้าที่ต่อไป
ใช่ใช่ อืม
อืม
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันต้องสร้างความเชื่อมั่นว่ามัน
ครับมันเอาอยู่ครับ
ถ้าว่ามั่นใจว่าไม่เป็นนะ
อืม
ไม่มีปนเปื้อนนะ
ครับ
อืม
วันนี้คำถามคือว่าหน่วยงานไหนเป็นคนเคลียร์เรื่องนี้
อืม
อืม
จะรอให้หน่วยงานนั้นระบบมีเจ้าหน้าที่มาสุ่มตรวจ
อืม
ความที่สังคมเขาไม่เชื่อถือ
ครับ
ครับ
เขาก็ต่อให้คุณออกข่าวเขาก็ไม่เชื่อ
อืม
อืม
มันก็เลยกลายเป็นความล้มเหลวความล้มละลายทางความน่าเชื่อถือ
ครับ
อืม
ไอ้กระแสพวกนี้มันดับไม่ได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นสมมุติว่าผมตั้งคำถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดพี่บ๊วยเป็นผู้ว่าระยอง
อืม อืม
อาจารย์อารักษ์เป็นผู้ว่า กระบี่ปาจีน
ก็จริงนะ
อ่าฮะ
ผมถามว่าถ้าอาจารย์พี่บ๊วยกับอาจารย์อารักษ์เนี่ย จะเฝ้ารอให้หน่วยงานกลางมานั่งสุ่มตรวจแบบนี้
อืม
ธุรกิจเอ่ยประชาชนเอ่ย
อืม
นะเกษตรกรในจังหวัดเอ่ยไม่เจ๊งไปก่อนเหรอ
ครับ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นอย่างนี้พี่บ๊วยผมก็จะบอกพี่บ๊วยตั้งชก.ฉุกเฉินเนี่ยแล้วไปเอาเครื่องมือหรือว่า
อ่าฮะ อืมอืม
ไป จ้างนัก
ประสานประสานจากหน่วยงานต่างประเทศได้ใช่ไหมจากฟุกุชิมะอย่างเงี้ยเอาเข้ามาเออ
มือ ต่างประเทศ แล้ว ต้องใช้ทุนเท่าไหร่หรือจะขอแบบ G2G ได้ไหม
เออ
อืม
หรือ
ครับ
อืม
ใช้งบไอ้ที่ปภ.อะไรเนี่ย
อืม
ฉุกเฉิน
ครับ
แล้วเอาอย่างเงี้ยมาเลยแล้วก็มาสุ่มตรวจมาทำพิธีให้คนเชื่อ
อืม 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 ครับ
ไปตรวจ
อืม
ไปสวนไปตรวจทุเรียนไปตรวจดินไปตรวจน้ำ
อืม อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยผมว่า
ครับ มันต้องรีบทำโดยด่วน
เจ้าถิ่นเนี่ยอาจจะ
อ่าฮะ
ไม่ควรจะรอแล้วอะ
ครับ อืม
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเจ้าถิ่นรอผมว่า
ครับ
รอเยียวยาอย่างเดียวแจกเงินอย่างเดียวมันไม่
อืม
อืม
ได้ละ
อืมอืม
เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันกู่ไม่กลับนี่ นักท่องเที่ยวไม่มาเนี่ยโอ้ยเรื่องพวกนี้มันใช้เวลานานนะ
อืม ครับเออพ
อย่าคิดว่าปล่อยให้คนลืมนะ
ออาจารย์สุรชัยพูดบอกว่าเออรอแจกเงินอย่างเดียวเนี่ยวันนี้ผมได้กลิ่นมาฮะอาจารย์สุรชัยอาจารย์อารักษ์
ครับ
ผมได้กลิ่นมาบอกเฮ้ยเตรียมจะแจกตังค์อีกแล้วว่ะ
อืมอืม
เออมีกลิ่นมาบอกว่ากระทรวงมหาดไทย จะมีการหารือกับกระทรวงการคลัง ขอวงเงินไปจ่ายชดเชยให้กับพี่น้อง ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ที่ได้รับความกระทบกระเทือนจากซีเซียม-137
อืมครับ
นี่ไงมันจะมาอีกแล้วอ่ะอาจารย์อารักษ์
อืมอืม
จะแจกตังค์อีกแล้วอ่ะเออแล้วมันใช่เหรอมันเป็นทางแก้ใช่เหรอ
คือวันนี้ ผมว่าสังคมกับประชาชนเนี่ยต่อให้ด็อกเตอร์ท่านใดก็ตามต่อให้นักวิชาการท่านใดก็ตามหรือต่อให้ผู้เชี่ยวชาญหน่วยงานใดก็ตามในประเทศเนี่ยวันนี้เผลอๆเนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อถือ
อืม อืม อืม
นะไม่รู้ว่ามาพูดให้เพื่อสบายใจลงหรือเปล่า
ครับ
ผมว่ามันอาจจะต้องกล้าที่จะข้ามสร้างความศรัทธาความน่าเชื่อถืออีกวิธีแล้ว
อืม
อืมอืม
ผมว่าฟังดูเหมือนกับว่า 0.005 มันน้อย
อืม
เฮ้ยแหมแต่โทษนะบ้านกูอยู่ปาจีน
อืม
เออ
ถ้าคนที่บอกว่ามีน้อยมึงช่วยมาอยู่สักเดือนนึงได้ไหม
เอ
<laughs>
เดี๋ยวออกค่าเช่าบ้านให้อย่างเงี้ย
อเออ
อืม
อ่าฮะ
หรือช่วยเอาทุเรียนไปกินเอามะยงชิดไปกินหน่อยได้ไหม
ครับ อืม อืม
คนก็จะได้กล้ากิน
อืม
บางทีมันอาจจะรู้สึก เนกาทีฟตรงข้ามไปแล้ว
อืม
ใช่ใช่
ครับ
นั้นผมเชื่อว่าพื้นที่จังหวัด นะผู้ว่าบวยกับผู้ว่าอารักษ์เนี่ยช่วยระดมหรือเอา
อืม อืม
อืม
ผู้เชี่ยวชาญฟุกุชิมะมาได้ไหมหรือใครต่อใคร
อืม
แล้วมา
ครับ
ใช้กระบวนการกรรมวิธี ที่สังคมก็เชื่อถือได้
อืม ใช่ใช่
อันนี้ผมว่าน่าจะดับได้
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดรอให้เกิดความชัดเจนนู่นนี่นั่นรอหาเจ้าภาพกลางรอเงินเยียวยา
อืม
คือมันช่วยได้นิดเดียว
อืม อืม
แล้วที่เหลือมันจะกู่ไม่กลับนะ
อืม ครับ
แล้วก็จะผ่านหนี้เสียเยอะนะจะบอกให้
ใช่
อืม
เอออ่าฮะ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันละเอียดอ่อนมาก มัน
อืม
ธุรกิจพังไปท่องเที่ยวพังไปผลไม้รากไม้ออกตามฤดูกาลอีก2 เดือนข้างหน้าจะเป็น
ใช่
เทศกาลกินผลไม้นะ
เออเป็นหน้าทุเรียน
ใช่
ผมว่า
ลูกเงาะมังคุดเออ
ก็ถึงแล้ว ครับ
อย่าเสี่ยงดีกว่าอย่าเสี่ยง
มะม่วง
อืม
อ่าฮะ
ดีกว่าอย่าเสี่ยงดีกว่า
เออ
เดี๋ยวกระแสมันมาแล้วมันจะแก้ยาก
ครับ